สวัสดีครับ พบกับผมบ๊อบบี้ AB Premium Motor นะครับ โชว์รูมรถหรูบนถนนกาญจนาภิเษกวันนี้นะครับผมจะนำเจ้า ห้าสองศูนย์ ดี นะครับ แฟนๆที่ชอบซีรีส์ห้านะครับ ต้องติดตามเลยครับ แล้วสวยขนาดไหนไปดูกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละจุดนะครับ กับเจ้า ห้าสองศูนย์ ดี คันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสีภายนอกนะครับ สีของเขานะครับ เป็นสีเทานะครับ ออกมืดๆสักนิดนึงนะครับ ดูไฟหน้านะครับ เดี๋ยวตากล้องตามมาเลยนะครับ ดูไฟหน้านะครับ ความโฉบเฉี่ยวของเขานะครับ เป็นไฟหน้าระบบแบบ Adaptive นะครับ ออกแบบเป็นเอกลักษณ์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ความโค้งมนของเขานะครับ ก็จะให้ตัวนะครับ ให้ดีไซน์ในแบบปีใหม่นะครับ ปีใหม่ๆนี้นะครับ ดีไซน์สวยนะครับผม ตรงนี้นะครับกระจังหน้าของเขาก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์นะครับของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ จมูกจะใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วมี ช่องลมต่างๆนะครับ ดีไซน์สวยนะครับ โลโก้ของเขานะครับ และช่องลมซ่อนไปด้วยความสปอร์ตนะครับผม กระจกด้านข้างนะครับ กระจกสองข้างคันนี้นะครับ ใส่กรอบเคฟล่ามาด้วยนะครับทำให้ดูทันสมัยไปอีกแบบหนึ่งครับ มือจับนะครับ ให้ความหรูหรานะครับ มีคริ้วโครเมียมนะครับ ออกแบบมาทำให้ดูทันสมัยนะครับ ดูคิ้วรีดน้ำด้านข้างนะครับ ก็เป็นสีดำนะครับทำให้ดูทันสมัยนะครับ สวยคมสวยๆเลยครับ มาดูในส่วนของด้านหลังบ้างนะครับ ไฟท้ายก็ยังคงเอกลักษณ์นะครับ ไม่ต่างจาก เอฟ สิบ รุ่นที่แล้วมากนักนะครับ แต่รุ่นนี้ก็จะดีไซน์ออกมาให้ทันสมัยเข้ากับยุค สองพันยี่สิบเอ็ด ให้มากขึ้นนะครับ โลโก้ก็ยังคงเดิมครับ ยังเป็นฟรอนต์เดิมที่ดู รู้ว่าเป็น ห้าสองศูนย์ ดี นั่นเองนะครับ โอเค ดูด้านหลังนะครับ คันนี้นะครับ แอบเปรี้ยวเล็กๆนะครับ มีใส่ ducktail ด้านหลังมาด้วย ให้ความ โฉบเฉี่ยวและดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับ ปลายท่อนะครับ มีออกได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะทำให้การระบายของไอดีไอเสียมดียิ่งขึ้นนะครับ ขับขี่สนุกปลอดภัยครับ อย่างที่เกริ่นไปข้างต้นครับ เจ้า บี เอ็ม Series ห้า คันนี้นะครับ เหมาะกับทั้งขับก็ได้ หรือจะมีคนขับก็ได้ โดยสารก็ดีนะครับ เพราะเขาคงดีไซน์ไว้ แบบกึ่งผู้บริหารนะครับ ภายในนะครับก็จะเป็นสีออกอัลมอนด์นะครับ ออกส้มอมๆนิดๆนะครับ ให้ความหรูหรานะครับ ก็จะดูไม่เด็กเกินไปหรือผู้ใหญ่จนเกินไปนะครับ ได้ตัดขอบสวยงามนะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ ดีไซน์สวยนะครับ สามารถยืดน่องตรงนี้ได้ด้วยนะครับ การออกแบบทริมลายไม้นะครับ ตีขอบได้สวยและทันสมัยนะครับ เข้ากับยุคมากๆนะครับ พวงมาลัยนะครับ ก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ ในแบบฉบับของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ หัวเกียร์นะครับ ทรงทันสมัยนะครับ คล้ายๆกับใบธงเรือนั่นเองครับ สวยนะครับ ในส่วนของทริมลายไม้นะครับ ตัดกับไฟ ambient นะครับทำให้ดูหรูหราทันสมัยมากขึ้นนะครับ เบาะฝั่งคนนั่งกว้างขวางนะครับ นั่งได้สบายนะครับ โอเคครับ มาดูในส่วนของที่นั่งด้านหลังนะครับ ก็ ผมก็นั่งรู้สึกว่าไม่ได้คับแคบจนเกินไปนะครับ ก็รู้สึกว่า นั่งสบายนะครับ พิงหลังได้นะครับ ไม่รู้สึกว่าอึดอัดจนเกินไปนะครับ ก็ในส่วนของ มือเท้าแขนว่าที่วางเท้าแขนนะครับ ก็ ใช้งานมีที่วางแก้วนะครับ มีอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ให้ใช้ได้นะครับ ก็ดูกว้างขวางนะครับ ในส่วนของเลขไมล์คันนี้นะครับ วิ่งไปเพียง แปดหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเท่านั้นนะครับ รถคันนี้นะครับยังมี บี เอส ไอ นะครับ เหลือถึงเดือนธันวาคมนะครับ ก็ไปใช้ขับกันได้อย่าง ปลอดภัยนะครับ แล้วก็โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการซ่อมแซมด้วยนะครับ เพราะว่ามี บี เอส ไอ นะครับ ดูแลถึง หนึ่ง ปีเต็มครับ กุญแจนะครับก็มีทั้งหมด สาม ดอกนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ากุญแจที่เป็น smart key ที่เป็นตัวใหญ่ขึ้นนะครับ เขาก็จะควบคุม อะไรต่างๆได้จากตรงนี้นะครับ ก็สามารถเลื่อนนะครับ สตาร์ทรถเอ่ยต่างๆเอ่ยนะครับ ให้ได้จากผ่านจากตรงนี้ได้เลยนะครับ มีควบคุมนะครับ ประตูทั้งหมดนะครับ บูทนะครับ ได้จากรีโมทคอนโทรลตัวนี้เลยนะครับ ทันสมัยมากๆเลยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ลงลึกมากนะครับ เดี๋ยวไปดูเนื้อหาของคันนี้กันต่อไปเลยครับ คันนี้นะครับก็จะมีเข็มทิศให้ด้วยนะครับ เวลาขับเราก็จะรู้ว่าตอนนี้เรามุ่งหน้าไปทางทิศทางไหนนะครับ ก็ ให้ ความสะดวกสบายนะครับ เวลาที่เราจะเดินทางไกลนะครับ หรือว่าไปในส่วนของ จุดที่ อับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ ในส่วนของเมนูนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันนะครับที่ง่ายต่อการใช้งานนะครับ มีทั้ง Navigator นะครับ มีทั้ง Connect Drive นะครับ แล้วก็การตรวจสอบนะครับของรถเรานะครับ ก็มีให้เลือกเมนูใช้ง่ายครับ มีรูปภาพประกอบนะครับ โดยที่เราอาจจะไม่ต้องเข้าใจภาษาอังกฤษมากมายนักนะครับ ก็จะมีโหมดต่างๆนะครับ ให้เราได้เลือกนะครับ ใช้งานได้ตามความต้องการเลยครับ ในส่วนของการขับขี่นะครับ เวลาเราถอยหลังนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ก็ ดูง่ายครับ ฟังก์ชันดูง่ายครับ การ ใส่เกียร์แล้วเดินหน้าออกไปก็จะเห็นได้เลยนะครับว่ารถนั้นไปในทิศทางไหน ดูในส่วนของห้องสัมภาระด้านหลังนะครับ ก็เป็นที่เก็บของเนี่ยใหญ่มากๆเลยนะครับ สามารถใส่กระเป๋าเดินทาง ผมว่าอย่างน้อยๆเนี่ยสามใบเนี่ยใส่ได้สบายๆเลยนะครับ ก็เหมาะกับการเดินทางไกลนะครับ หรือว่าไปกับครอบครัวนะครับ ที่จะต้องใช้สัมภาระเยอะๆนะครับ คันนี้เนี่ยถือว่าคุ้มค่าและใส่ของได้เยอะมากจริงๆครับ มาดูองค์ประกอบของอ่าส่วนชิ้นหน้านะครับ ก็ เหมือนเดิมครับตามมาตรฐานของ AB Premium Motor นะครับ รถต้องไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือตัดต่อชิ้นส่วนใดๆนะครับ ก็จะดูชัดเจนนะครับว่ารถเป็นรถเดิมๆนะครับ ไม่มีการรื้อถอดไขนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นระบบ TwinPower Turbo นะครับ ก็ดูนะครับระบบดีเซลรุ่นนี้นะครับ บางท่านนะครับอาจจะรำคาญเสียงดีเซลแต่ ใน BMW นะครับ ห้าสองศูนย์ ดี คันนี้นะครับ เสียงเงียบมากนะผมไม่รู้สึกเลยนะครับว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ก็ห้องเครื่องอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ เรียบร้อยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้าซีรีส์ห้าคันนี้นะครับ ประหยัดไปถึง หนึ่ง ล้านบาทนะครับผม ถ้าชอบเจ้าคันนี้นะครับ พบกันได้ที่โชว์รูม AB Premium Motor นะครับ ราคาเพียง หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ประหยัดไปเป็นล้านนะครับ ฟังไม่ผิดครับ ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันครับ อยากรู้ว่าสวยขนาดไหนเจอกันได้ที่ AB Premium Motor
โดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม